chaitawan ช่วงแนะนำตะวัน
สวัสดีครับผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ chaitawan นะครับเป็นรายการที่เราจะค้นหาเรียกว่าตะวันนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆของพวกเขาเพื่อเป็นแง่คิดเพื่อเป็นกำลังใจ และก็เพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ วันนี้กลับมาพบเจอผมเหมือนเดิมครับนันทวัฒน์ อุ่มพิมายผู้ดำเนินรายการจากสถานีวิทยุอสมทจังหวัดนครราชสีมาครับเราจะได้มารับฟังและก็ติดตามรับชมเรื่องราวดีๆเหล่านี้พร้อมกัน7สถานีวิทยุอสมท ในภูมิภาคอีสานตอนล่างครับ เอาละครับวันนี้ทางรายการของเราก็มีแบบอย่างที่ดีของน้องชานะครับหรือว่าน้องบุรากรเฉลิมชัย เยาวชนในโครงการสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งนะครับซึ่งได้รับทุนการศึกษาจากบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนะครับหรือว่า AIS นั่นเองนะครับ เราจะได้มาพูดคุยนะครับถึงชีวิตเรื่องราวของน้องชาคนนี้เป็นเด็กผู้ชายซึ่ง ต้องมุมานะทำงานช่วยคุณแม่ตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็กครับ แม้ว่าน้องชานั้นจะต้องเจออุปสรรคในชีวิตมากมาย และก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางชุมชนที่เรียกว่าเป็นชุมชนแออัดอีกหนึ่งชุมชนเช่นเดียวกันนะครับ ที่เต็มไปด้วยยาเสพติดและก็แหล่งอบายมุขมากมายแต่น้องชาเด็กผู้ชายหัวใจแกร่งคนนี้ก็ไม่เคยเอ็นเอียงไปในทางที่ไม่ดีแต่อย่างใดครับ แต่ท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าสิ่งเหล่านั้นที่เขาเจออุปสรรคมามากมาย ตรงกันข้ามครับ น้องชาคนนี้กลับนำสิ่งต่างๆซึ่งอยู่รอบตัวเขามาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองรักษาความดีเอาไว้นะครับและก็วันนี้เองนะครับเขาก้าวไปไกลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการศึกษาและก็ความสามารถพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะครับสัปดาห์นี้รายการ chaitawan ของเรานะครับจึงได้นำเรื่องราวข่าวสารดีๆเหล่านี้เป็นความรู้และก็เป็นประสบการณ์ของน้องชาคนนี้ที่จะได้มาพูดคุยถึงเรื่องราวการต่อสู้ชีวิตของลูกผู้ชายที่มีชื่อว่าน้องชานั่นเองครับ
chaitawan ช่วงตะวันทอแสง
อยู่
ใช่ครับ
นะตอนนี้น้องชาอยู่ชั้นไหนแล้วฮะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ครับ
อยู่ม.6 นะใกล้จะสำเร็จการศึกษาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนครับวันนี้เราคงจะได้พูดคุยแล้วก็ได้ถามน้องชาเพิ่มเติมนิดนึง นะครับก็เห็นบอกว่าน้องชาเองก็ได้ รับทุนได้มีโอกาส ได้เป็นเยาวชนตัวอย่างว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ความเป็นมาตอนนี้ก็คือว่าแน่นอนนะครับ ครอบครัวหรือว่า สมาชิกในครอบครัวน้องชาคือ ความเป็นมาของครอบครัวมันเป็นยังไงครับตอนนี้ครอบครัวของน้องชานั้นมีกี่คนอยู่กันกี่คนครอบครัวสมบูรณ์ไหมหรือว่า พ่อแม่อยู่คนละที่หรือว่ายังไงฮะตอนนี้
ก็คือตอนนี้ครอบครัวผมก็จะอยู่ด้วยกันทั้งหมด มีด้วยกัน4คนนะครับก็จะมีแม่แล้วก็มีน้องสาวคนเล็ก
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่จริงน้องสาวจะมี2คนนะครับแต่ว่าแม่ให้เขาไป1คน
ฮะ ให้ใครครับที่ว่าให้
ให้คนที่เขาอยู่อีกต่างหมู่บ้านนะครับ
เอาไม่ถึงให้เขาไปเลี้ยง
ให้เขาไปเลี้ยงเลยให้ไปเลย
ให้น้องสาวแท้ๆของเราเนี่ย
ใช่ครับ
ไปเลี้ยง
ครับ
ทำไมแม่ถึงให้เลี้ยงฮะ
เพราะว่าตอนนั้นมันครอบครัวมีปัญหาก็คือ แม่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ครับก็คือไม่มีพ่อแล้วแม่เพิ่งออกเพิ่งคลอดน้องมาก็ทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็เลยยกให้น้องน้องให้เขาไป
ครับ อืม ครับ ก็คือชาเป็นคนโต
ก็คือ
สรุปแล้ว คุณแม่มีลูกทั้งหมด
3คน
3คน แต่ว่าคุณแม่นั้นเลี้ยงดูชาคนโตกับน้องสาวน้องสาวคนเล็กคือให้เพื่อนบ้านไปเลี้ยงว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ครับ
คือตอนที่เลี้ยงไม่ไหวคือหมายถึงว่าพ่อของชานี่แยกทางกันใช่ไหมหรือยังไง
แยกไปแล้วครับ
อ๋อแยกไปแล้ว
ครับ
อ๋อนะครับชาจำได้ไหมครับว่าเพราะอะไรเหตุใดพ่อถึง
จำได้ครับตอนนั้นผมก็อยู่ประมาณป.3
ได้จากเราไป ครับ
ครับก็คือ ก็เหมือนกับเขาต้องกลับไปบ้านนะครับอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เหมือนกับพ่อเป็นเหมือนกับนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่แบบต่อวีซ่าเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พอหมดเขตปุ๊บก็ต้องกลับไปประเทศตัวเองอย่างเงี้ยครับ
ครับก็คือเห็นบอกว่าตอนนั้นน้องชาอายุประมาณกี่ขวบครับตอนที่คุณพ่อเห็นบอก
8 ขวบครับ
คุณพ่อเป็นคนต่างชาติ
ใช่ครับ
อยู่คุณพ่อเป็นคน
อยู่ประเทศอินเดียครับ
คุณพ่ออยู่ประเทศอินเดีย มา
มาทำงานมาอยู่กินค้าขายครับ
อยู่กิน ทำงานที่นี่ อ๋อคุณแม่เป็นคนที่ไหนฮะ
คุณแม่เป็นคนโคราชเนี่ย
โคราชนี่ใช่ไหม
ครับ
โอ้หลังจากที่
ก็เลย
คุณพ่อของชาไม่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะคุณแม่ ต้องรับภาระในการดูแลครอบครัวเพียงคนเดียวเป็นทั้งคุณแม่เป็นทั้งคุณพ่อ
ครับ
ก็แน่นอนก็ต้องทำงานหนักขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นตรงนี้เองชามีความรู้สึกหรือว่าความรู้สึกเรากับคุณแม่ในฐานะที่เราเป็นผู้ชายและเป็นคนโตด้วย ชาคิดว่าชาช่วยแบ่งเบาภาระอะไรของคุณแม่ได้บ้าง
ก็คือระหว่างที่แม่ทำงานนี่ครับผมก็จะ ช่วยงานแม่เกือบทุกอย่างครับไม่ว่าแม่จะไปแบบรับจ้างถางหญ้า
โอ้
ไปหักข้าวโพดสีข้าวโพดเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยครับผมก็จะไปช่วยก็คือใหม่ๆตอนช่วงอยู่ป.2ก็ผมหยุดเรียนไปเลยครับแบบไปช่วยแม่ทุกวันทุกวันทุกวันจนแบบสอบตกไปเลยครับ
ครับ อ๋อ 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 คุณแม่ทำอะไรครับ
ก็รับจ้างทั่วไปครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ไม่มีที่ไม่มีที่นาที่ไร่ทำ
ไม่มีครับก็คือรับจ้างเขา
ไม่มีใช่ไหม อ๋อรับจ้างเขานะครับ
ครับ
ตอนนั้นชาเริ่มทำงานตั้งแต่ยังก็ถือว่าชาช่วยแม่ตั้งแต่ชายัง
ตั้งแต่เด็กๆนะครับ
เด็กๆเคยมีความคิดเอ๊ะทำไม
8 ขวบนั่นแหละครับ
คนอื่นเขามีเงินมีทองขอคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเขาก็มี
แน่นอนครับอันนั้นคิดแน่ครับ
ขอเงินทองบางทีมันรู้สึกเหนื่อยหรือว่าท้อแท้บ้างไหม
ก็มีบ้างครับบางทีก็คิดว่าทำไมคนอื่นเขาแบบ เขาเรียนอย่างเดียวครับเขาไม่ต้องมาทำงานไม่ต้องมาซีเรียสกับปัญหาชีวิตใช่ไหมล่ะครับเขามีหน้าที่เรียนพ่อแม่เขาหาให้เขา
อืม ครับ เออ ฮะ
แต่เราคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาทำทำไมเราต้องมา หาเงินเราต้องมาใช้กับมันแต่พอได้ทำได้อยู่กับมันไปเรื่อยๆมันก็เริ่มเข้าใจครับว่า
ครับ
มันเหมือนกับเราได้มีโอกาสทำได้มีโอกาสเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่มีโอกาสได้ทำ
อืม ครับ
เราสามารถหาเงินได้รู้จักคุณค่าเงิน
อืม
ใช้มันเป็นตั้งแต่เรายังเด็กทำให้เราแบบสร้างความคิดสร้างอุดมการณ์ได้
ครับรู้สึกว่าตรงนั้นมันเป็นจุดด้อยหรือว่ามันเป็นปมด้อยของเราไหม
มันอยู่ที่คนคิดนะครับแต่ว่าถ้าผมคิดผมจะไม่คิดเป็นจุดด้อยหรอกครับ
ครับ
ผมเอาไอ้สิ่งนั้นๆแหละครับมาเป็นแรงดันมากกว่า ก็คือเราไม่มีเราต้องหาเราไม่ดีเราก็ต้องทำให้มันดีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เอามาดันตัวเองขึ้น
อ่าเห็นบอกว่าในชุมชนที่ชาอยู่มันเป็นชุมชนที่แออัด
ใช่ครับ
อยู่ โคกเพชรใกล้ๆโคกกวด
ครับครับ
เห็นบอกว่าเหมือนก็ไม่ได้แตกต่างจากสลัมใช่ไหม
ใช่ครับมันจะแออัดมากเลย
เออทำไมถึง คิดว่ามันเป็นชุมชนที่แออัดในขณะเดียวกัน ถ้าชุมชนแออัดมันก็จะต้องมีเด็กมั่วสุมยาเสพติดมี
ใช่ครับ
ความเป็นอยู่ที่แหมมันดูแล้วมันมีปัญหาที่จะตามมาเยอะตรงนั้นเองนะครับชาคิดว่าชาอาศัยอยู่
ครับ
ตรงนั้นแล้วก็มีเด็กวัยเดียวกันติดยาเสพติดอะไรเงี้ยเรารู้ไหมฮะ
รู้ครับ
ว่าโทษของยาเสพติดเป็นยังไงแล้วมีเด็ก กลุ่มเด็กๆในนั้นเขา ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดไหม
ก็คือในครอบครัวผมก็จะไม่มีครับแต่ว่าในแบบรุ่นเพื่อนกันอย่างเงี้ยครับมันอยู่ในชุมชนของผมก็คือจะเป็นชุมชนที่แบบมั่วสุมมากที่สุดในตำบลโคกวดนี้แล้ว ก็คือเป็นบ้านโคกเพชรที่แบบ
อ๋อ